สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลียอดนิยม จากสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลี The Korean Business Research Institute ที่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาให้ทราบกันแล้ว ซึ่งแอดก็ขอนำ Top 10 มาอัปเดตให้รู้กัน จะมีใครบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ การจัดอันดับครั้งนี้ค่ะ เป็นการจัดอันดับชื่อเสียงและความนิยมของสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปรายบุคคล ประจำเดือนมกราคม 2021 มีการพิจารณาจากการวิเคราะห์ข้อมูล การมีส่วนร่วมของผู้บริโภค การรายงานข่าวจากสื่อต่างๆ รวมถึงการพูดถึงบนเว็บไซต์สังคมออนไลน์ จากบรรดา member วงเกิร์ลกรุ๊ปทั้งหมด 535 คน โดยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึงวันที่ 17 มกราคม 2021 ซึ่งแอดก็ขอนำ Top 10 มาอัปเดตให้รู้กัน จะมีใครบ้างมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มที่อันดับ 10 นายอน TWICE อันดับ 9 ซานะ TWICE อันดับ 8 ลิซ่า BLACKPINK อันดับ 7 โรเซ่ BLACKPINK อันดับ 6 ฮาวาซา MAMAMOO อันดับ 5 อูกี (G)I-DLE อันดับ 4 โซยอน (G)I-DLE อันดับ 3 จีซู BLACKPINK ตามมาติดๆในอันดับที่ 3 กับคะแนนรวมทั้งหมด 2,405,932 คะแนน อันดับ 2 อาริน Oh My Girl ได้มาอยู่ในอันดับ 2 กับคะแนนรวมทั้งหมด 2,415,960 คะแนน และคนสุดท้าย เจนนี่ BLACKPINK ยังคงเป็นที่นิยมสูงสุดในเกาหลี ครองอันดับหนึ่งในการจัดอันดับด้วยตัวเลขดัชนีชื่อเสียง 2,855,331 คะแนน และนี่ค่ะก็เป็นรายชื่อ Top 10 Member สาวจากวงเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยมประจำเดือนมกราคม 2021 แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่ยังได้รับความนิยมอย่างแข็งแกร่ง ขึ้นมาอยู่ Top 10 ได้ทั้ง 4 คนเลย ปังมากๆค่ะ ส่วนใครที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ